สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 วันนี้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังรอรถเพื่อที่จะให้รถนั้นมารับผมไปส่งที่โรงเรียน อยู่ที่โรงเรียนก็จะมีการเรียนการสอนตามปกติตามตารางครับ วันนี้ไม่มีเรียนเสริมนะครับ ก็จะเลิกเร็วหน่อยนะครับ ประมาณบ่ายสามครึ่งประมาณนี้ กลับมาแล้วก็ค่อยมาออกกำลังกายนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้วิ่งแล้วนะครับ เนื่องจากพักร่างกายแล้วนะครับ ก็อาจจะมียกน้ำหนักนิดๆหน่อยๆ ให้ร่างกายมันไม่คืนนะครับ ถ้าเราห่างไปประมาณ 3-4 วันแล้วมายกอีกทีมันจะปวดแขนนะครับ ผมเคยเป็นแล้วครับ ก็ท่าที่ผมยกนะครับ เป็นแขนอย่างนี้ ยกอก วิดพื้น แล้วก็ซิทอัพนะครับ เสร็จแล้วก็โหนบาร์ครับนี่ อุปกรณ์ออกกำลังกายก็อยู่บ้านนะครับ ก็มีเต็มเลยครับที่บ้านผมนะครับ ส่วนงานวิ่งนะครับ วิ่ง 2 วันก็คือวันอาทิตย์กับวันจันทร์ครับ อยู่โรงเรียนบ้านหนองแคน วันอาทิตย์ อีกวันหนึ่งอยู่สารคาม อยู่ที่โรงเรียนบ้านอะไรนี่แหละครับ ผมจำชื่อไม่ได้ครับ เดี๋ยวตอนไปแข่งวิ่งเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มาพูดเรื่องราวเล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย